เด็กทำอะไร no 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 นมไว้ให้กินไม่ได้เอาไว้เทเล่นเดี๋ยวมดกัดตาย จะเอ๋ที แม่เรียกเนาะ อองตองแม่ต้องเรียกจะเอ๋ เอ๊ะตองไม่หันมามองแม่แม่อุ้มไหนแม่อุ้มอยู่ไหน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ๊ะ มานอนมานอนเลยเร็ว โอ้ยเจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะ มีคนเจ็บไหมคะ ทำอะไรคะ แล้วทำไมถึงล้ม ทำไมจึงโยม ทำไมถึงโยมทำอะไรอีกแล้ว <laughs> หน้าเป็นหนวดเลย พอและ เกิน